สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น map เอา Robux ฟรีอีกครั้งนะคะ เพราะตอนนั้นน่ะ เราไม่ได้ Robux ฟรีนะคะ ก็คือไปอ่านคอมเมนต์มา เขาบอกว่า น้องไอซี่บอกว่า มันไม่ได้มัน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 จะได้บางคนบางคนก็ไม่ได้แต่เราจะทำให้แบบนี้เอา Robux ให้เราให้ได้นะคะ ก็คือ เอาใหม่นะคะไปเดี๋ยวเรามาลองเล่นใหม่กันนะคะ ก็คือดาวน์โหลดโค้ดนะคะ ก็คือตัว map เนี่ยเรารีวิวไปหมดแล้วนะ ก็เลยจะไม่รีวิวแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ขึ้นอะไรอ่ะ เอิมนะคะโอเค ก็คือ ครั้งนี้เราจะไม่ตายจริงๆแล้วนะ เพราะตอนนั้นก็เกือบตายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะทุกคนขึ้นไป เอาเอาเราจะกระโดดทำไมล่ะเด้อทุกคน วันนี้นะคะที่เรามาลงคลิปเพราะว่า เป็นวันหยุดของเรานะคะ ไม่ใช่วันหยุดสิเราไปโรงเรียนแล้วก็เขาเลิกครึ่งวันก็เลยมีเวลามาลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือสังเกตเลือดนะคะ เลือดจะหมดหลอดแล้วอะ คือดูเลือดสิ ทุกคนเลือด ใกล้จะหมดหลอดแล้ว กระโดดไป กระโดดค่ะกระโดด โอเค เราไม่ชอบไอ้ไอ้นี้เลยอ่ะ มันชอบบังอ่ะทุกคน มันบังเวลาเราถ่ายคลิปว่าโอเค เราก็ไปเลยค่ะ อุ้ยเลเซอร์เกือบโดนแล้วไหมล่ะ ก็คือ เราจะอ้าเยอะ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 เกือบไปแล้วทุกคน ตะโกนดังมาก นะคะ ก็คือมันอาจจะไม่ดังนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไมค์ ไมค์เลยนะ ไมโครโฟนไร้สายอีไมโครโฟน ไมโครโฟนแบบเวลาเราใส่หูแล้วมันจะมีหูฟังอ่ะ แล้วเวลาเราพูดมันก็ดังอ่ะ คน ได้ยินไหมว่าฉันโสด อันนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้ เอาตายหนึ่งรอบเออ ไม่นะทุกคน ตายอีกแล้ว เมื่อกี้เราก็ได้ตายนะทุกคนเสียใจมากนะคะ ก็คือแบบ เออมีโอกาสอีกหนึ่งตาถ้า โอกาสนี้ไม่ผ่านก็เสียใจนะคะ ก็คือ ออปปี้ง่ายมากนะคะ กระโดดนะคะ ออบบี้สั้นๆไม่ยากนะคะ โอ้ย อุ๊ยน้องตื่นแล้วทุกคน กระโดดตรงนี้ก็จะเป็นก้อนวงกลมสีเหลืองหรือสีดำสีสีเหลืองมันขี้แมวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นลูกอมนะคะ และตรงนี้ก็จะมีโค้ด ก็คือแมปอัปเดตใหม่นะคะ ก็ อุ๊ย อุ๊ย อ่า โอกาส ถ้าเราตายอีกรอบหมดโอกาสแล้วนะทุกคน ไม่นะ ไม่นะ อย่าตาย ไม่ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอม ตายเราก็จะเล่นต่อนะทุกคน เพื่อความพยายามของเรานะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ นั่นนะคะทุกคน โอ้ย ไอโลโก้ก็ บัง เออเราตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย เรากลัวแล้ว จะผ่านไหมเนี่ยออฟฟี่นี้ ไม่นะทุกคน เออ อะไรก็ไม่รู้ โอเค อีอี โอเคกระโดดขึ้นไปค่ะ อุ้ยอย่าตายนะ ยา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  โอเคค่ะเรามาถึง จุด ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ อย่าตายเด้อพระเจ้าช่วยทอด กล้วย เกือบตายพระเจ้าช่วยทอดกล้วย ให้เรากินเคค่ะ ทุกคน โอเคค่ะถึงจุดเส้นชัยแล้ว ถึงจุดเส้นชัยแล้วทุกคนเย้ ก็บ๊ายบายไม่ใช่ไปดูกันว่าได้ Robux จริงไหมโอ้ย ว่าจะได้ Robux จริงไหม ออกเลยอ่ะ มาดู Robux เรากัน ค่ะ โอ้ย ศูนย์ Robux ค่ะไม่เป็นไร บ๊ายบาย